อ้าวสวัสดีพี่น้องวันนี้เรามาดูมาระโกกันต่อนะภาคห้าแล้วนะครับใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใจเย็นๆก็ผมพยายามจะบอกพี่น้องว่าเรื่องกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายในปีคศเจ็ดสิบกับเรื่องตัวหน้าขยะแขยงเข้าไปและข่มเหงคริสเตียนอย่างหนักเนี่ยนะครับมันเป็นคนละเรื่องกัน นะครับซึ่งบางคนหลายคนพยายามสอนว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่จริงๆมันเป็นคนละเรื่องเพราะว่าเยรูซาเล็มถูกทำลายในปีคศเจ็ดสิบนั่นนะผลสุดท้ายก็คือว่าคนเยรูซาเล็มนั่นน่ะถูกจับตัวไปเป็นเชลยแต่เรื่องตัวขยะแขยงเข้ามาเนี่ยจุดจบของตัวเรื่องของขยะแขยงก็คือพระเยซูเสด็จมารับคนของพระองค์ตอนที่พระองค์มาบนท้องฟ้าจำได้ไหมแล้วก็ส่งทูตสวรรค์ออกไปกวาดต้อนคนของพระองค์จากทั่วทุกมุมโลกเลยนั่นก็คือพวกเราและคริสเตียนที่ตายก่อนเราก็จะกลายเป็นกายทิพย์ ไปอยู่กับพระเยซูส่วนคนในโลกนี้ก็ยังถูกทิ้งไว้ในโลกนี้เพราะว่าผนึกในวิวรณ์มีเจ็ดผนึกผนึกที่พระเยซูกลับมารับพวกเราคือผนึกที่หก ส่วนผนึกที่เจ็ดก็จะเป็นภัยพิบัติที่เกิดจากแตรเจ็ดแตรขันเจ็ดขัน มันเป็นสิ่งที่น่าตลกมากเลยคนกลุ่มนี้เนี่ยที่เชื่อว่าเยรูซาเล็มเนี่ยนะเป็นคำตอบของตัวขยะแขยงเนี่ยนะเสร็จแล้วจบแล้วเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่เท่านั้นเขายังสอนว่าหนังสือวิวรณ์ก็จบแล้วด้วยแต่คุณรู้ไหมว่าหนังสือวิวรณ์เนี่ยนะ พระเยซูรู้พระเจ้ารู้ว่า <coughs> มนุษย์เนี่ยนะ <coughs> โง่ดักดานเพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้พูดเรื่องเดิมๆเนี่ยนะสองครั้งบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ดเป็นเรื่องหนึ่งจบ บทที่สิบสองจนถึงบทที่สิบแปดก็เป็นอีกเรื่องเดิมที่พูดแล้วในบทที่หนึ่งและถึงบทที่สิบเอ็ดพูดซ้ำเหมือนเดิมแต่ในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่สามารถบอกให้รู้ว่าเป็นเรื่องเดิมและบทที่สิบเก้าพระเยซูก็เสด็จมาบนม้าขาวก็เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องข้างหลัง ซึ่งคนพวกนี้ก็บอกว่าจบหมดแล้วจบหมดแล้วเพราะเขาไม่ชอบทฤษฎี หนึ่งพัน ปีของพระเยซูซึ่งทฤษฎี หนึ่งพัน ปีมีอยู่ในพระคัมภีร์เอเสเคียลชัดเจน และหนังสือพระธรรมที่เปาโลก็พูดถึงพระเยซูก็พูดถึง หนังสือวิวรณ์ก็พูดถึงแต่คนพวกนี้ไม่เชื่อผมจะบอกให้คนพวกนี้ระวังตัวให้ดีนะหนังสือวิวรณ์เนี่ยนะตอนจบบทที่ยี่สิบสองข้อสิบแปดเราขอเตือนทุกๆคนนะ พวกไหนบ้าง ที่ได้ยินถ้อยคำที่ได้เปิดเผยไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ว่าถ้าคนไหนเพิ่มเติมอะไรเข้าไปในคำพูดเหล่านั้นพระเจ้าจะเพิ่มภัยพิบัติทั้งหมดที่พูดอยู่ในหนังสือเล่มนี้ให้กับคนนั้น และถ้าคนไหนตัดคำที่เปิดเผยไว้แล้วในสมุดเล่มนี้ออกไปคนที่เพิ่มและคนที่ลดน่ะคนที่ลดเนี่ยพระเจ้าจะตัดสิทธิ์เขาไม่ให้กินผลไม้แห่งชีวิตและไม่ให้เข้าไปในเมืองศักดิ์สิทธิ์ก็คือตกนรก พี่น้องคนพวกนี้เขาไม่กลัวเลยนะเขาไม่กลัวพระคำของพระเจ้าเลยสอนตามใจมากเลยสอนเอามันมากเลยสอนแบบมั่วมากเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพี่น้องที่จะต้องมาอ่านพระคัมภีร์เพื่อตัดสินว่าคนเหล่านั้นสอนถูกหรือผิดเพราะว่าพี่น้องจะต้องรับผิดชอบในชีวิตและจิตวิญญาณของพี่น้องด้วยเพราะถ้าพี่น้องเชื่อว่า หนึ่งพัน ปีไม่มี แต่ หนึ่งพัน ปีมีในพระคัมภีร์พูดชัดเจน พี่น้องจะมีปัญหาในการตัดพระคัมภีร์ออก จากหนังสือวิวรณ์ เพราะถ้าไม่เอา หนึ่งพัน ปีนั่นนะตัดไปสักครึ่งเล่มอ่ะใช่ตัดพระคัมภีร์ไปสักครึ่งเล่มอ่ะลองนึกดูก็แล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้นโอเคกลับมาเรื่องของเราดีกว่ามาระโกบทที่สิบสามเกิดอะไรขึ้นพอตัวหน้าขยักขยงเข้ามาข่มเหงพี่น้องคริสเตียนตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดจนถึงวันที่สิบเดือนเจ็ดพระเจ้าก็ทำให้สั้นลงและพระเยซูก็เสด็จมาและมารับพวกเราพอรับพวกเราเสร็จ พระองค์ก็จะทำไมบอกให้รู้ว่าอะไร เรื่องนี้เนี่ยที่พระองค์จะเสด็จกลับมาเนี่ยนะครับแม้แต่ทูตสวรรค์หรือพระบุตร ของก็คือพระเยซูเองก็ยังไม่รู้เลยมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้แต่เราสามารถดูได้จากสัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือดูจากต้นมะเดื่อต้นมะเดื่อเวลามันออกกิ่งใบมาใบอ่อนมาเราจะรู้แล้วว่าหน้าร้อนกำลังมาแล้วก็เหมือนกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องนี้เกิดขึ้นก็คือเรื่องอะไรที่ไอตัวขยักขยงเข้าไปอยู่ในวิหารและข่มเหงคริสเตียนก็ให้รู้เลยว่าพระเยซูกำลังจะเสด็จมาแล้ว เวลานั้นอยู่ที่หน้าประตูแล้วนั่นคือสิ่งที่พระเยซูพูดในมาระโกบทที่สิบสาม ยี่สิบแปดมาเรียนรู้จากต้นมะเดื่อมะเดื่อแตกหน่อเมื่อไหร่ก็รู้ว่าฤดูร้อนก็เหมือนกันเมื่อคุณเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็คือที่ไอตัวขยะแขยงเข้าไปก็รู้ว่าเวลานั้นใกล้มาถึงแล้วและเวลานั้นอยู่ที่หน้าประตูแล้วเราจะบอกให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นก่อนที่คนในสมัยนี้จะตายสวรรค์และโลกจะล่มสลายไปแต่ถ้อยคำของเราจะคงอยู่ตลอดไปโอเค และพระองค์ก็บอกว่าไม่มีใครรู้เวลานั้นแต่ แม้แต่ทูตสวรรค์หรือพระบุตรเองมีแต่พระเจ้าองค์เดียวเพราะพวกคุณไม่รู้ว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นต้องให้ระวังตัวอยู่เสมออย่าประมาทเหมือนกับชายคนหนึ่งทิ้งบ้านออกเดินทางไปที่อื่นพร้อมกับสั่งงานให้ทาสแต่ละคนในบ้านทำอ่าและได้สั่งยามให้เฝ้าประตูบ้านดีๆ พวกคุณก็ต้องพร้อมอยู่เสมอเพราะไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะกลับมาเมื่อไหร่อาจจะเป็นตอนเย็นตอนเที่ยง ตอนเที่ยงคืนตอนไก่ขันเช้ามืดหรือตอนสายๆเพื่อว่าเมื่อเขากลับมาอย่างกระทันหันจะได้ไม่มีจะได้ไม่พบว่าพวกคุณกำลังนอนหลับอยู่สิ่งที่เราสั่งพวกคุณไว้ เราก็ได้สั่งกับทุกๆคนด้วยคือให้ระวังอยู่เสมอเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ ข้อที่เมื่อกี้อ่านแล้วคุณจะต้องสงสัยแน่เลยเพราะว่าพระองค์บอกว่าเราจะบอกให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นก่อนที่คนในสมัยนี้จะตายสวรรค์และโลกจะล่มสลายไปแต่ถ้อยคำของเราจะอยู่ตลอดไปเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยจะฟังดีกว่าเขาบอกว่า this generation shall not pass away till all these things be done ก็คือว่าคนในยุคนี้จะไม่ผ่านพ้นไปจนกว่าสิ่งทั้งหมดที่เราพูดนี้จะเกิดขึ้นจริงตามนั้น Heaven and earth shall pass away สวรรค์และโลกนี้จะผ่านพ้นไป but my words shall not pass away แต่ถ้อยคำของเราจะไม่มีผ่านพ้นไป คนก็เลยเอาข้อนี้แหละมา เพื่อจะอ้างว่านี่แหละกำลังพูดถึงเยรูซาเล็มถูกทำลายในปีคศเจ็ดสิบเพราะว่าคนที่สมัยที่อยู่กับพระเยซูจะอยู่จนถึงทุกวันนี้ที่พระองค์ยังไม่เสด็จกลับมาเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องจบที่ เยรูซาเล็มถูกทำลายในปีคศเจ็ดสิบเท่านั้น แต่แปลว่าเขาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย พระองค์กำลังพูดถึงเรื่องอะไรครับว่าคนในสมัยนี้จะยังไม่ตายจนกว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นก็คือจะเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนในสมัยนั้นหรือสมัยนี้คุณต้องฟังให้ดีๆพระองค์กำลังพูดถึงสมัยนี้ คนในโลกนี้ ที่อยู่ภายใต้ฟ้าและโลกเก่านี้จะยังไม่ตายจนกว่าจะเห็นเรื่องที่พระเยซูคริสต์กลับมาเพราะว่าสวรรค์และโลกใหม่กำลังจะมา เข้าใจไหมแต่ถ้อยคำของพระเจ้าจะอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นโลกเก่านี้หรือโลกใหม่โน้น ซึ่งจริงๆในหนังสือลูกาพูดชัดเจนบอกว่าระวังตัวให้ดีนะอย่าให้ใจหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องดื่มกินและเมาเหล้ากันหรือมัวแต่ห่วงกังวลเกี่ยวกับชีวิตนี้เพราะถ้าทำอย่างนั้นวันนั้นจะมาถึงโดยไม่ทันตั้งตัวเหมือนกับดักแสดงว่าพูดถึงคนในยุคนั้นหรือพูดถึงคนในยุคทั่วไปครับพูดถึงทั่วไปเพราะว่าคนทั่วไปทำไม ทุกวันนี้เรื่องกินเรื่องดื่มเรื่องกังวลเกี่ยวกับโลกนี้ชีวิตนี้ยังเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นมันเป็นเจเนเรชันนี้ เพราะอะไรเพราะวันนั้นเนี่ยนะที่พระองค์จะเสด็จกลับมาเนี่ยนะจะมาถึงทุกคนที่อยู่บนโลกนี้นั่นแสดงว่าพูดถึงอะไร generation ที่พูดถึงคือ generation ทั่วไป ก็คือ generation ในโลกนี้ที่ทำไมที่ยังอยู่ภายใต้ฟ้าสวรรค์ และโลกเดิมนี้เพราะว่าโลกใหม่ฟ้าสวรรค์และโลกใหม่จะเกิดขึ้นตอนพระเจ้ากลับมาพร้อมกับบัลลังก์สีขาวในหนังสือวิวรณ์เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงพูดกำลังพูดถึงทั่วทั่วไป generation ที่เกี่ยวกับทั่วไปไม่ใช่เฉพาะ generation ที่พระองค์กำลังยืนอยู่คุยอยู่พูดอยู่เพราะว่า generation ทุกวันนี้ก็เป็น generation ที่หมกมุ่นอยู่กับการกินดื่มและเมาเหล้าและมัวแต่ห่วงกังวลเกี่ยวกับชีวิตนี้ generation นี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นและพระองค์ก็ยังบอกว่าวันนั้นจะมาถึงโดยไม่ทันตั้งตัวเหมือนกับดัก วันที่พระองค์จะกลับมาซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มาด้วยซ้ำไปเพราะวันนั้นจะมาถึงทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ก็คือ generation ที่อยู่บนโลกนี้ ตอนที่พระองค์มานั้น เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอย่ามั่วอย่านึกว่า generation ที่พระองค์พูดถึงเป็น generation ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระเยซูในปีคศสามสิบ สามสิบห้าอะไรอะไรนั้นไม่ใช่พูดถึงตอนนั้นพูดถึง generation ตอนที่พระเยซูกลับมาก็คือ generation ทั่วทั่วไป เข้าใจไหมอย่างงนะแล้วก็ทำไม เพื่อทำไม คุณจะต้องระวังตัวทุกทุกเวลาและอธิษฐานให้ผ่านพ้นไปอย่างปลอดภัยจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นและจะได้สามารถมายืนอยู่ต่อหน้าบุตรมนุษย์เพราะฉะนั้นนี่กำลังพูดถึงเรื่องการกลับมาของพระเยซูไม่ใช่พูดถึงคศเจ็ดสิบ เยรูซาเล็มถูกทำลายนั่นนะพระเยซูยังไม่กลับมาบุตรมนุษย์ก็ยังไม่มาด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามั่ว คนพวกนี้เนี่ยนะเอาคริสตจักรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรมามั่วกันไปหมดกับ เรื่องของพระเยซูในหนังสือวิวรณ์เนี่ยนะครับเอามาปะปน มั่วกันไปหมดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอาณาจักรต่างๆกษัตริย์ต่างๆในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วก็เอามามั่วกันไปหมดเรื่องทั้งหมดนี้ในหนังสือวิวรณ์ก็ยังไม่เกิดขึ้นมีบางส่วนที่เกิดขึ้นแล้วแต่เรื่อง end time อ่ะเรื่องวันสุดท้ายอ่ะยังไม่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นอย่ามั่วนะพี่น้องนะอ่ะโอเคหวังว่าจะเข้าใจแล้วมาดูอ่ายี่สิบสี่กันอีกนิดนึง พอพระองค์มาถึงใช่ไหมพระองค์ก็พูดถึงเหมือนกันเนี่ยแหละเรื่องที่จะเกิดขึ้นก่อนคนในชั่วอายุนี้จะผ่านพ้นไปนะครับจะตายสวรรค์และโลกจะสูญสิ้นไปถูกแล้วเพราะว่าคนในยุคนี้เนี่ยนะครับที่อยู่ภายใต้สวรรค์และโลกนี้เนี่ยนะครับมันจะผ่านพ้นไปแต่ก่อนที่โลกนี้และสวรรค์นี้จะผ่านพ้นไปคือคนในยุคนี้เนี่ยนะจะผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับจะต้องเห็นพระเยซูเสด็จมาเสียก่อน ความหมายอย่างนั้นแต่คำพูดของเราจะไม่มีวันสูญหายก็แปลว่าคำพูดของเราที่พูดออกไปนี้จะต้องเกิดขึ้นจริงกับคนในยุคนี้ก็คือคนในยุคไหนยุคที่พระองค์เสด็จกลับมาไม่ว่าตอนไหนก็แล้วแต่ยุคนั้นแหละจะต้องเห็นก่อนคือจะไม่หมดยุคนี้จะไม่หมดยุคที่อยู่ในโลกและสวรรค์อันนี้ เพราะว่าสวรรค์และโลกใหม่กำลังจะมาเมื่อพระเยซูคริสต์มา และคืนทุกอย่างให้กับพระเจ้าและพระเจ้าก็จะมาบนบัลลังก์สีขาวโลก สวรรค์และโลกเก่านี้จะหมดไป ก็จะมีสวรรค์และโลกใหม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น generation ที่พระเยซูกำลังพูดถึงคือ generation ในโลกและสวรรค์เก่านี้ นะครับไม่ได้หมายความว่าคนสมัยนั้นที่จะต้องเจอกับคศเจ็ดสิบ ไม่เกี่ยวมันคนละเรื่องและตอนนี้กำลังพูดถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูไม่ได้พูดถึงเยรูซาเล็มถูกทำลายในปีคศเจ็ดสิบด้วยนะครับโปรดเข้าใจสมัย แต่วันเวลานั้นไม่มีใครรู้เลยทูตสวรรค์ก็ไม่รู้บุตรมนุษย์ก็ไม่รู้นอกจากพระบิดา เมื่อบุตรมนุษย์จะมาก็จะเหมือนกับสมัยของโนอาห์ทำไมโนอาห์เนี่ยเรือโนอาห์นั่นแหละพอทุกคนเข้าไปอยู่ในเรือปุ๊บน้ำก็ท่วมโลกสมัยนั้นคนก็กินดื่มกันแต่งงานกันยกให้เป็นผัวเมียกันสารพัดเหมือนกับโลกนี้ทุกวันนี้เราก็ยังกินดื่มกันอยู่ยกเป็นผัวเมียแต่งงแต่งงานกันระวังให้ดีนะมันจะเหมือนสมัยเรือโนอาห์พอโนอาห์เข้าไปในเรือประตูปิดปุ๊บน้ำก็ท่วมโลกทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราประมาทเนี่ยนะพระเยซูก็จะกลับมาเวลาไหนก็ได้แต่แน่นอนต้องกลับมาตอนที่ตัวขยะแขยงเข้าไปนั่งแล้วเพราะการที่ตัวขยะแขยงเข้าไปนั่งนั่นเองจะทำให้เรารู้ว่าพระเยซูใกล้มาถึงแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วที่บอกว่าพระเยซูและทูตสวรรค์ก็ไม่รู้ว่าวันไหนแต่พระองค์บอกให้รู้ว่าถ้าวันที่ตัวขยะแขยงเข้าไปนั่งนั่นน่ะซึ่งไม่รู้จะมาถึงเมื่อไหร่วันไหนถ้าเห็นเมื่อไหร่ แล้วมันข่มเหงคริสเตียนอย่างหนักเมื่อไหร่ก็ให้รู้เลยว่าพระเยซูนั่นนะมาอยู่ที่ประตูแล้ว เหมือนกับต้นมะเดื่อที่มันออกใบกิ่งก้าน หรือใบอ่อนก็รู้แล้วว่าฤดูร้อนมาถึงแล้ว นั่นคือการการเปรียบเทียบของพระองค์ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวพวกคุณก็จะสงสัยว่าทำไมบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ แล้วยังจะบอกว่าให้รู้อ่ะก็เพราะว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อตัวขยะแขยง มีมาแล้ว ก็จะรู้ ถ้าก่อนตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวขยะแขยงจะมาเมื่อไหร่ตอนไหน ก็ไม่มีใครรู้ เข้าใจไหมอืมพูดไปพูดมาเดี๋ยวงงหมดอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เวลานั้นเมื่อบุตรมนุษย์มาเนี่ยแหละนะเมื่อชายสองคนกำลังทำไร่อยู่คนหนึ่งจะถูกพาไปคนหนึ่งจะถูกทิ้งไว้ ผู้หญิงสองคนกำลังโม่แป้งคนหนึ่งจะถูกพาไปอีกคนหนึ่งจะถูกทิ้งไว้แสดงว่ามันยังไม่ใช่วันสุดท้ายของโลกครับอย่างที่บางคนเข้าใจผิดที่ผมบอกมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าพูดถึงพระเยซูมาบนเมฆมารับพวกเรามัทธิวบทที่ยี่สิบสี่พูดผิดมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่พระเยซูมาบนเมฆมารับเราบทที่ยี่สิบห้าพระองค์นั่งอยู่บนบัลลังก์เพื่อพิพากษาทั้งแกะและแพะแยกออกจากกันนั่นน่ะนั่นแหละคือ หนึ่งพัน ปีที่พูดถึงเพราะว่ายังมีคนเหลืออยู่เห็นไหมอยู่ในไร่เนี่ยเอาไปคนเดียวเหลืออีกคนหนึ่งโม่แป้งอยู่ผู้หญิงเอาไปคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่งแสดงว่าโลกนี้ยังไม่จบครับมันจะต้องเจอภัยพิบัติอีกเจ็ดประการขันอีกเจ็ดขันแต่อีกเจ็ดแต่ นะครับเป็นเรื่องเดียวกันในหนังสือวิวรณ์พูดซ้ำสองครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเราก็ยังว่าจบแล้วจบแล้วมันจบไปแล้วตั้งแต่คศเจ็ดสิบ ไม่กลัวอะไรเลยไอ้คนพี่สอนอย่างนี้มันไม่กลัวคำสาปแช่งที่อยู่หลังบทของวิวรณ์เลยนะเพราะคุณระวังตัวให้ดีเพราะอะไรไม่รู้ว่าองค์เจ้าชีวิตจะมาเมื่อไหร่อย่าลืมว่าถ้าเจ้าของบ้านรู้ตัวขโมยจะขึ้นบ้านตอนไหนก็จะคอยระวังไม่ปล่อยให้ขโมยงัดเข้ามาหรอกเหมือนกับเราระวังตัวอยู่เสมอเนี่ยนะครับเราก็จะไม่พลาดตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาพวกคุณก็ต้องเตรียมตัวไว้พร้อมเพราะบุตรมนุษย์จะมาในเวลาที่คุณไม่ได้คาดถึงใครที่เป็นทาสที่ซื่อสัตย์และฉลาดที่เจ้านายไว้ใจถึงขนาดให้คอยดูแลพวกทาสคนอื่นๆในเรือนเนี่ยนะครับแล้วพระองค์ก็ไปทางไกลเนี่ยนะครับแล้วก็ไอคนที่เฝ้าอยู่เนี่ยนะครับมันดูแลอย่างดีก็ดีไปแต่บางคนมันชั่วมันบอกว่าโอ๊ยเจ้านายไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่มันทุบตีทาสเพื่อนเพื่อนทาสเนี่ยนะนะไม่จัดหาอาหารอะไรให้พอเจ้านายกลับมาแบบคาดไม่ถึงไม่ทันรู้ตัวเพราะมันนึกว่าอีกนาน นายของเขาจะฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆและไล่เขาไปอยู่กับพวกหน้าซื่อใจคดซึ่งที่นั่นจะมีแต่เสียงร้องไห้โหยหวนเพราะความเจ็บปวดอันนี้น่ะ เมื่อพระองค์กลับมาเนี่ยนะครับยังอยู่ในลูกาบทที่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบที่ให้ตะลันน่ะให้ตะลันคนหนึ่งหนึ่งแล้วไปทำได้กำไรสิบ แล้วมีคนหนึ่งเอาไปฝังดินไม่ยอมก็คือไม่สัตย์ซื่อนะพระองค์ก็บอกว่า ไอ้คนที่ทำได้กำไรสิบก็จะได้ครองเมืองสิบเมือง ตรงนั้นน่ะกำลังพูดถึงอะไรรู้ไหมกำลังพูดถึง หนึ่งพัน ปี ซึ่งเดี๋ยวงวดหน้า ฉบับ คราวหน้าผมจะพูดถึงเรื่อง หนึ่งพัน ปีนะครับโอเควันนี้เอาเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ